นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจวันนี้เป็นวันที่ 31 สิงหาคมพุทธศักราช 2565 ตรงกับวันพุธขึ้น 5 ค่ำเดือน 10 ปีขานวันนี้เป็นวันธงชัยเหมาะแก่การมงคลนะครับโฉลกดีวันนี้กับสีที่ใช้แล้วมีความสำเร็จคือสีขาวเทาสีเมฆหมอกสีตะกั่วสีบรอนเงินสีที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับวันนี้คือสีชมพูสีบานเย็นสีม่วงอ่อนๆทิศที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับวันนี้คือทิศอาคเนย์หรือทิศตะวันออกเฉียงใต้ วันนี้ควรใช้เครื่องประดับมงคลที่เป็นวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังโป่งขามเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือจอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชยและยอหญิง เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นเดชในทางทักษาตัวใดตัวหนึ่งนำคือบอใบไม้ปอปลาผอพึ่งฝอฝา พอพานฟอฟันพอสำเภาและหมอม้า เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นสีในทางทักษาตัวใดตัวหนึ่งนำคือยอยักษ์รอเรือลอลิงและวอแหวนไมเซ็ตวันนี้สุนทรภู่รจนาไว้ว่าแม้นชายใดใจประสงค์มาหลงรัก ให้รู้จักเชิงชายที่หมายมั่นอันความรักรักของชายนี้หลายชั้นเขาว่ารักรักนั้นประการใดขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านนะครับด้วยรักและห่วงใยจากผมอาจารย์ไก่นาลันทา มีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ